ก็กราบสวัสดี FC อาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกเดี๋ยวขออนุญาต <coughs> นะครับเลขผมเนี่ยลาวช่วงนี้คือปังวันจันทร์ที่ผ่านขอบคุณพี่วันนีดาว50ดวงพี่เหี่ยวสวัสดีครับ อ่ะผมเอาให้ดู โพสที่ผมโพสอ่ะเดี๋ยวจะว่าขี้โม้ อ่ะ ดูผมโพสฮานอยเอ้ยผมโพสลาว ดูเนี่ย เฮ้ยไหนล่ะเนี่ย ปู่องค์ดำให้ลูกหลาน210เห็นไหมผมเติม0เข้าไปแต่เนี่ยปู่องค์ดำให้ลูกหลาน21เนี่ย2112วิ่ง2เด้งบนเด้งล่าง2112ใครอยากบูชาพิมพ์คำว่าสนใจแล้วโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เลยอ่ะวันนี้ เอาอีกกลุ่มหนึ่งขอ500คนแรกใครอยากเข้าห้อง ขอบคุณพี่ชนัน ชิดานะครับ50ดวงนะครับอ่านชื่อผิดถูกนะเนี่ยซองเกือบเนี่ย3ตัวออก258เกือบแตก3ตัวนะครับ แต่ก็ได้21เม็ดเดียวเนี่ยเม็ดเดียวอ่านดูนี่เม็ดเดียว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 ขอบคุณพี่นิตยาดาวและดวงเป็นไงพี่กบผมบอกพี่กบว่า21จำได้ไหมพี่กบ ผมบอกพี่กบว่า21ไง21ไงพี่กบ21 20อะไรอย่างเงี้ย พี่กบเนี่ยแกมาทำองค์ปู่วิรูปักษ์ให้เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังสร้างองค์ปู่วิรูปักษ์ ราคาก็ เสียดล้านนะครับใครอยากมาบูชาวัตถุมงคลเดี๋ยวผมจะแบ่งไปทำบุญเององค์ดำปังที่สุดรักสวัสดีพี่เบส FC ตัวยงเนี่ย ท่านปู่วิรูปักษ์ สูง7 เมตร แก เอาไซเทนเลอร์มาเลย เราไปดูเลขทะเบียนอะไรนะเทนเลอร์ปู่เนี่ย นั่นไง219นั่นไง21ก็มีเห็นไหมทะเบียนปู่ น่าไง เนี่ย ท่านปู่วิรูปักษ์ เนี่ยตั้งที่สำนักพี่กบพี่นิตยาน่ะวันนี้แกถามผมว่าลาวอะไรผมบอกชอบ2 2 1 2 0อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปขอปู่องค์ดำก่อนผมก็ขอตัวออกมาขอปู่เนี่ย สูง7 เมตรใครอยากร่วมบุญนะครับผมไม่มีเลขบัญชีถ้าอยากร่วมจริงๆนะ บูชาชุดตะกรุดท้าวเวสก็ได้499เดี๋ยวผมแบ่งไปทำบุญหรือว่ากำไรรุ่นแรก599หรือทุนน้อยแต่อยากทำบุญอยากได้ของดีเอาธูปไงธูปชุดหนึ่งเนี่ยมีอยู่9แท่ง199 บาท บูชาแค่199 บาทได้9แท่งได้เข้าห้อง VIP ด้วยแล้วก็ได้สร้างบุญ สวัสดีอาจารย์ทองคำกับบารมีทองคำครับฝากไปติดตามอทองคำแล้วก็อาจารย์บอลให้ด้วยนะครับ 199 บาทก็ได้เข้าห้อง VIP ธูปเนี่ยจะได้9แท่ง199 บาทนี้ได้แค่ธูปนะธูปปลุกเสกเรียบร้อยใครปลุกเสกผมนี่แหละถ้าศรัทธาผมก็เอาถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องเอา ทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา บูชาไปแล้วจะรวยเลยไหมห่วยไม่ทำงานมันสิรวยบ่ต้องพูดตามความจริงไม่ต้องไปงมงาย เนี่ยพี่คนนี้บอกว่าบูชาท้าวเวสสุวรรณมาได้ของวันนี้องค์ท่านสวยงามมาก นะ เห็นไหมจำได้ครับถูก80 บาทเป็นไงพี่กบปู่ให้ปู่องค์ดำอ่ะท่านเก่งมากเลยฮานอยเนี่ยกับลาวเนี่ย ปัง1221คือต้องบอกตรงๆวันจันทร์ที่แล้วออก3ตัวตรงได้เงินเป็นแสนยังใช้เงินไม่หมดเลยวันพุธได้10วันศุกร์หลุดไม่ขาดทุนเพราะว่าได้วันจันทร์มาเยอะวันนี้ แล้วก็มาได้วันจันทร์อีก21เม็ดเดียวรุ่นแรกเราไปเปิดคอมดูดีกว่าไปเปิดคอมดูดีกว่าวันนี้คนที่ไม่ค่อยโชว์เนี่ยเพราะว่าผมทำมาน้อยนะครับเหรียญรุ่นแรกชื่อรุ่นว่ารวยล้นฟ้ารุ่นที่1นะครับเป็นรุ่นแรกของสำนักข้างหลังเนี่ยเป็นปู่องค์ดำข้างหน้าเนี่ยเป็นปู่อนันตาและพระนางอุสาแล้วก็องค์ปู่ใหญ่จะมีชื่อรุ่นว่ารวยล้นฟ้ารุ่นที่1นะครับบูชา999 บาท อันนี้ เข้าห้อง V Super VIP คือห้องที่ดีที่สุดของออนอตบูชาแถมธูปไม่5แท่งนะถ้าเหรียญปู่999 บาทจะมีเนื้อลุ้งเนื้อทองแดงที่ผมให้บูชาหรือเนื้อทองเหลืองอ่ะมีอยู่3สี3รุ่นแต่ถ้าเนื้อเงินนี่คือราคาสูงนะครับเนื้อเงินนี่2,999 บาทจะเป็นเงินแท้นะครับเนื้อเงินจะราคาสูง 2,999 บาท ส่วนเนื้อเงินลงยาอาจารย์ยังไม่ให้บูชานะครับ พรุ่งนี้ จะเริ่มเปิดจองคือจะมีเนื้อ เงินลงยาตอก number ทำมา300เหรียญจะมี number ที่1ถึง number ที่300ใครจะจองเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้จอง ว่าเบาๆได้ว่าเบาว่าได้ครับคันเลขเขาอยากว่าเบายุยานมันได้ยินนะครับจะเปิดให้จอง มี number 1ถึง300 1ถึง10 1ถึง100องค์แรกบอกไว้เลยใครได้ไปคือสุดยอด นะครับจะเป็นเนื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ชมเนื้อเงินลงยาราคาก็จะสูงหน่อยนะครับแต่ว่ามี number แล้วทำแค่300เหรียญ อนาคตอาจจะเหรียญละแสนก็เป็นได้ใครสิไปหู้แม่นบออาจารย์นอตกี้ก็ดังไปนาเด้ เมื่อมีไผเขาถอยหลังเด้ส่วนราคาเบาๆ999นะครับอันนี้สำหรับคนที่มีปัจจัยแล้วอยากบูชาไม่บูชาให้ฟรีอยู่เดิมไม่ต้องไปบูชาก็ได้อยู่เฉยๆผมก็ให้ฟรีอันนี้พูดให้ฟังถ้าอยากร่วมสร้างบุญกับอาจารย์ ปัจจัยที่ได้มาก็แบ่งทำบุญ หักค่าใช้จ่ายก็แบ่งทำบุญนะครับไม่ใช่มาหักไปหมดเลยเด้แบ่งทำบุญ ปู่วิรูปักษ์เนี่ยผมสร้างเนี่ยบอกไว้เลยว่าองค์ใหญ่นะครับส่วน @536GGKXT @536GGKXT ปังมากค่ะพอได้ค่าขนมลูกยินดีด้วยครับแม่ @536GGKXT หรือพิมพ์คำว่าสนใจลงไลน์นี้ โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องรอตอบ อยากได้ไวโอนไปเลยตอบช้าอย่าว่ากันเพราะตอบไม่ทัน มาเดี๋ยวพูดเรื่องหวยไทยกันสักหน่อยโอ้ยเมื่อย เมื่อยเมื่อยท้าวเวสสุดปังอ่ะได้ล่ะผู้เวทไข่ อ่ะอย่าลืมนะครับอยากได้อะไรไปเอาในไลน์500เอ้ย600ให้600คนพอนะครับ กินน้ำแป๊บนึงให้หวยไทยล่ะอ่ะหวยไทยวันนี้ชอบ5นะ อยากได้ท้าวเวสสุวรรณพี่ add ไลน์ผมมาเลยพิมพ์สนใจและ add ไลน์มา พักนี้หวยอาจารย์เข้าตลอดสุดจะบรรยายเข้าแล้วผมก็ป่วย มันต้องแลกกัน รัฐบาลงวดนี้ชอบ56อ่ะจดเลยตัวแรก56 58 68ชอบอยู่3คู่ ชอบ568เอาไปตัดเล่นเอาก็ยังชอบตัวนี้อยู่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณสวยมากเลยขอบคุณนะครับ568เด้อหวยไทยเด้อ มิถุนายนวันที่30ผมไลฟ์สดแล้วผมจะแจกธูปปู่อีก อาจารย์บังเอิญจังค่ะหนูได้68มาแล้ว2ใบเอ๊ะนั่นแหละรางวัลที่1อยู่นั่นแบ่งอาจารย์ในเด้อ ชุดลงยานะครับเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้แจ้งราคานะครับ มันเป็นลงยาเนี่ยผมใช้เนื้อเงินแท้ด้วยในการลงนะ เดี๋ยวผมแจ้ง ราคาไปอีกทีหนึ่งราคาบูชาไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะมีแค่300เหรียญก็จะให้บูชาก่อนแค่100เหรียญแรกก่อนนะครับนัมเบอร์ก็1 ถึง 100นะครับ